เท่งโหน่งวิทยาคม
โอเคจะได้กินส้มตำไหมเนี่ย
ได้กินจ้า
เอาหนึ่งจานครับ
หนึ่งจานฝรั่งชอบกินแบบรสแบบไหนอ่ะ
ผมกินรสจัดเลยครับขอพริกสักกิโลหนึ่งครับ
ได้จ้า ใส่เข้าไปเลยจ้า
ไม่เด็ด ออก
ไม่ต้องเด็ดจ้าเพราะว่าร้านนี้มันเป็นแบบว่าทุกอย่างชีวจิตจ้า กินได้อร่อยอร่อยจ้า
สองคนนี้กินอิ่มยัง ไม่กล้ากินใช่ไหมไปร้านอื่นนะไปไปไป มะละกอ
มะละกอ
นี่ตำทำอะไรจ้ะเนี่ย
ก็ส้มตำไง
โอ้
เออเออเออทำเป็นทำเป็นจะเป็นเออ
เอ้าไม่ทราบแล้วครับ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจจ้าเดี๋ยวตำไปมันก็จะแหลกเองในท้องนะจ้า
โอ้เกิดมากูเพิ่งเคยเห็น ส้มตำหั่นเป็นชิ้น
อันนี้มันเล็กไปจ้าเวลาตำอ่ะก็ใช้อันนี้ได้เลยจ้า เรื่องรสชาติไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
ไม่เอารสชาติกูจะเอาวิธีการตำ ผมอยากได้แบบว่าออกรสชาติแบบว่าเปรี้ยวนิดนึง
อ่ะเปรี้ยวนิดนึงเค็มหน่อยนึง
เอาเค็มแบบว่าแต่แต่ผมไม่อยากเพื่อสุขภาพ
ได้เพราะว่าเกี่ยวกับไตเกี่ยวกับอะไรอะเนาะเดี๋ยวจะต้องใส่นิดเดียวพอ เนี่ยเดี๋ยวแม่ค้าจะตำให้กินนะจ๊ะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลย
ครับ เออ มึงขายชาชักละ
อุ้ยลืมตัดเปรี้ยว
อ๋อ
มันต้องตัดเปรี้ยวนิดนึงจากฝรั่ง
ตัดเปรี้ยวนิดนึงครับ
ต้องเค็มนิดนึง โอ๊ยแขนฉันไม่ค่อยดีด้วย อ่ะน้ำมาแล้วจ้า
เอ๊ะผมอยากเห็นหน้าจริงคุณได้ไหมเนี่ย
อ๋อเขาถอดได้เลยจ้า
ใส่กลับคืนดีกว่า
โอเคจ้า อ่ะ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 เดี๋ยวแม่ค้าจะตามให้
ผมว่าผมไปหาอะไรกินข้างทางดีกว่า
เนี่ยดูดูน่าอร่อยเนี่ย
อร่อยอร่อยจ้า
น่าอร่อย
โอ้โหน้ำลายสอเลยอ่ะ
ใช่จ้าอ่ะอาจารย์มาอีหมอนวดหมอนวดจ้า
อาจารย์มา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 
มันจะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะพี่อ่ะแล้วนี้ก็เสร็จแล้วจ้า
นี่ขนาดยังไม่ได้กินนะไตถามหากูแล้ว
นี่แหละจ้ะของอร่อยจ้า
งั้นเดี๋ยวผมต้องลองชิมฝีมือคุณแม่ค้าดูแล้วช้อนมีไหมคุณทำอะไรครับ
ช้อน
แสดงว่าต้องเคย
ลองดูจ้าคนกันเอง เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เขียม
เค็มไม่เรียกเค็ม
เขียมมาก
เค็มเค็ม
เค็มมาก
อืม
ฝรั่งจริงปะจ๊ะเนี่ย
ผมฝรั่งผมมาตามหาคุณพ่อครับ
อ๋อจ้า
ใครเจอคุณพ่อผมบ้างไหมครับ กุ้งแห้ง ผมรู้จักครับมันหอมครับ
หยุด
ครับ
อย่าอยู่นิ่ง
อ้าว
อย่าอยู่นิ่ง ดีมาก ดีมาก พอ
เดี๋ยวเบาหวานก็ขึ้นหรอก
บอลรับบทตำรวจท่องเที่ยวผู้จัดระเบียบแหล่งท่องเที่ยว
กับผม หมื่นตำรวจเอก คึกขนองสองคืน ผมมีหน้าที่มาตรวจตาแถวนี้รู้สึกว่า อ้าวคุณโดนจับนะครับเนี่ย
เรื่องอะไรครับ
ทำไมคะ
คุณพาช้างมาเดินที่สาธารณะ
อันนี้ไม่ใช่ช้างครับคนครับ
คนเหรอครับ
แม่ค้าส้มตำครับคุณตำรวจใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
พอดีผมมาทานส้มตำครับแล้วผมก็บังเอิญมาตามหาคุณพ่อผมด้วยครับ
คุณพ่อคุณพ่อหาย
ครับ คุณพ่อผมหายครับ
หาไม่เจอเหรอ
หาไม่เจอนะครับ
ไปวางตรงไหนอะ
พ่อนะครับไม่ใช่ลูกกุญแจครับ
เออ
หายไปหลายปีแล้วครับ
อ๋อเรามาตามหาคุณพ่อ
คุณตำรวจพอจะรู้จักผู้ชายคนนี้ไหมครับ ลองดูนะครับ
อืม อ๋อคนนี้เอง โอ้ ก็ไม่บอกทำงานอยู่สอนอผมเนี่ย
มึงดูมึงดูออกไงเนี่ยฮะ
โอ้พี่เชษฐ์พี่เชษฐ์ใช่ป่ะ
นั่นคือพ่อของผม
พ่อของคุณ
นี่คุณรู้จักพ่อผมด้วยคุณตำรวจ
โอ้ยรู้จักสนิทกันเลยครับผม
ผมอยากเจอหน้าพ่อครับ
ให้ผมโทรเลยไหมครับ
ผมอยากเจอหน้าพ่อของผมแล้วผมจะกลับประเทศผมจะได้โทรหาคุณแม่ว่าผมเจอคุณพ่อแล้วชาตินี้ผมนอนตายตาหลับแล้ว
มึง
พูดเยอะ
แต่งแต่งบ้าง
เออฝรั่งพูดเยอะจริงเนอะ
เออพูดไทยคล่องจังเลย
ขอเจอคุณพ่อหน่อยครับ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมติดต่อคุณพ่อเลย ฮัลโหลครับ อ๋อ อ๋อส่งแก๊สเหรอครับเออโทษครับ โทษครับมีพี่เชษแก๊สครับ
เออ
ข้างๆกันอ๋อเนี่ย พี่เชษใช่ไหมครับอ่า
ผมจะมีโอกาสได้เจอพ่อผมแล้ว
นี่ลูกลูกชายอ่ะเออลูกชายพี่อยู่เนี่ย เอามาดูมาดูหน่อยว่าลูกลูกชายใช่ป่ะ อ่ามาเลยที่เนี่ยหน้าทะเลหน้าหาดเลยบางแสน โอเค
ผมมีโอกาสได้เจอพ่อผมแล้วครับ
เฮ้ย
ครั้งหนึ่งในชีวิตครับผมจะกลับประเทศแล้ว
ดีใจด้วยจ้ะ
ขอบคุณทุกคนผมจะเรียกคุณว่าอะไรดีคุณปอง
พ่อเออ
มึงอะเป็นพ่อเขา
พ่อเขาเดี๋ยวพ่อเขา
แป้งฝุ่นรับบทหนุ่มไทยที่มาตามหาลูก
เอาละ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับเรื่องราวการ backpacker การเดินทางด้วยตัวเอง
ครับ
จะเป็นยังไง
อ๋อมีนักเที่ยวเลย
เดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่ครับ
ไม่ให้โอกาสเขาเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่ ผมบอกทีหลังเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
ก็พี่บอกบทเมื่อกี้นี่ก็พ่อลูกก็กอดกันก็ผมต้องเล่นมุกก่อนก่อนไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อเหรอ
เออ
อ่างั้นอ่า
เขาเศร้าเลยนะเขาเศร้าเลย
ตัดต่ออ่ะ
อีกรอบอีกรอบ
เจอ พ่อเจอลูก
พ่อ
เอาแล้วครับ
สุดยอดแล้ว